สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะ แม่น้อยก็มาทักทายพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ก็มี อ่า คลิปของน้อง อ่า บุญเกิดกับน้องบุญช่วยนะคะ มาให้กับพ่อพ่อแม่แม่ได้รับ อ่า ชมนะคะ แล้วก็ อ่า มีแผลของน้องมาให้พ่อพ่อแม่ได้รับชมด้วยนะคะ ว่าน้องแผลประมาณนี้อย่างนี้นะคะ ก็จะอยู่ท้ายๆคลิปนะคะค่ะ แม่น้อยก็ได้สั่งมีดตัดเล็บมาไว้ตัดเล็บให้กับเด็กๆที่บ้านสามบุญนะคะ แล้วก็ได้ซื้อข้าวเหนียวนะคะ เพราะว่าข้าวเหนียวที่บ้านอยู่ในเล้านะคะ ก็อยู่ในช้างนะคะ ก็หมดแล้วนะคะ ก็ได้ซื้อ อ่า มาไว้กินนะคะ เผื่อน้องบุญรอด เผื่อน้องเตี้ย เผื่อน้องหมาด้วยนะคะ ก็กราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีที่ท่านมีเมตตาให้ได้ซื้อนะคะ ขอให้ท่านแล้วก็ครอบครัวของท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปค่ะ เฮงเฮงปังปังทุกๆเรื่องนะคะ ค่ะ แม่น้อยก็ยังขายผ้าถุงเหมือนเดิมนะคะ ท่านใดสนใจผ้าถุงแม่น้อยได้นะคะ อ่า ลายแรกๆนะคะ จะเป็นของแม่ของแม่น้อยทำเองนะคะ คุณยายทำเองทอเองนะคะ ทออยู่ที่บ้านสามบุญนะคะ ถ้าท่านสนใจก็ทักไลน์ได้ได้นะคะ อ่า ลายได้กำไรเล็กๆน้อยๆค่ะ เอาไว้ใช้จ่ายกับเด็กๆบ้านสามบุญนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้น้องบุญเกิดนะคะ น้องบุญเกิดออกมาเล่นข้างนอกค่ะ เนี่ยค่ะ อ่า น้องบุญช่วยนะคะ ก็หางก็จะประมาณนี้ค่ะ ยังอักเสบอยู่นะคะ แม่น้อยก็ป้อนยาเช้าเย็นนะคะ แล้วก็เช็ดให้น้องนะคะ เช้าเที่ยงเย็นนะคะ เช็ด อ่า ด้วย อ่า น้ำเกลือนะคะ ถ้าไม่หายก็อย่างว่านะ คุณหมอก็บอกว่าให้ไปพบแพทย์อีกนะคะ เพราะว่าแผลน้องนี้อักเสบมากนะคะ อ่า พ่อพ่อแม่แม่ลองคิดดูนะคะ ถ้าเกิดว่าวันนั้นนะคะ น้องไม่น้องไม่วิ่งมาหาแม่น้อยนะคะ ไม่รู้ว่าแผลน้องจะเป็นยังไงนะคะ น้องก็คงแบบน่าจะทรมานมากนะคะ ถ้าคิดย้อนหลังกลับไปนะคะ น้องก็คงเจ็บปวดที่สุดเลยนะคะ แต่ด้วยความโชคดีของน้องที่มาเจอแม่น้อย แล้วก็มาเจอพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ได้เมตตาให้น้องไปพบหมอนะคะ เนี่ยค่ะ แม่น้อยก็กราบขอบพระคุณทุกๆความเมตตาอีกครั้งนะคะ ที่ท่านเอ็นดูแล้วก็เมตตา อ่า น้องแมวจรนะคะ แล้วก็เมตตาเด็กๆบ้านสามบุญนะคะ ไม่ว่าจะมากไม่ว่าจะน้อยแม่น้อยก็กราบขอบพระคุณทุกๆความเมตตาค่ะ ขอให้ท่านร่ำรวยร่ำรวยนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปค่ะ เนี่ยค่ะ เช้าวันนี้นะคะ ก็เอาของเล่นมาให้น้องได้เล่นผ่อนคลายนะคะ อ่าน้องได้กินนมแพะด้วยนะคะแม่น้อยไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะเมื่อเช้านี้กินเก่งมากเลยค่ะกินเก่งนะคะ อย่างอาหารเปียกนี่ก็เก่งค่ะก็วันหนึ่งก็ สามสี่ ซองนะคะช่วงแรกๆก็จะให้น้องกินประมาณนี้หน่อยนะคะเดี๋ยวแม่น้อยค่อยๆลดให้น้องนะคะเพราะว่าน้ำหนักของน้องยังไม่เยอะค่ะเดี๋ยวน้องก็จะได้ไปอ่าหยอดวัคซีนนะคะได้รับวัคซีนค่ะ เนี่ยค่ะน้องก็เล่นอย่างมีความสุขเลยเห็นแล้วแบบดีใจแทนพ่อๆแม่ๆนะคะที่ท่านได้เมตตาน้องมาค่ะเนี่ยค่ะ แม่น้อยก็กราบขอบพระคุณทุกๆความเมตตาค่ะสำหรับคลิปนี้กราบขอบพระคุณค่ะ อ่ายังมีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะคะเด็กๆก็ยังต้องการทรายแมวต้องการอาหารอยู่นะคะท่านใดจะเมตตาอ่าน้องบุญเกิดกับน้องบุญช่วยได้นะคะอาหารเปียกน้องก็ยังกินเยอะอยู่ค่ะ กราบขอบพระคุณทุกๆความเมตตานะคะเพราะว่าน้องยังเด็กอยู่ค่ะยังเด็กอยู่ยังต้องการกินอาหารเปียกนะคะพ่อๆแม่ๆค่ะได้โปรดเมตตาหนูด้วยนะคะ หนูจะได้แข็งแรงเร็วๆค่ะหนูจะได้มีน้ำหนักเยอะๆค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ